ขายเพราะการแต่งตัวเพราะหน้าตาหรือเปล่าเป็นพริตตี้มายืนขายขนมปังแป๊บเดียวก็เลิกตอนนี้นะคะพิสูจน์ให้เขาได้เห็นแล้วเนาะร้านป่านเปิดมา1 ปีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตลอดต่อให้สวยแค่ไหนอะทำไม่อร่อยอะเขาก็กินแค่ครั้งเดียว สวัสดีค่ะป่านจากร้านสถานีปังค่ะ ปกติเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานอีเวนต์ MC พิธีกรทั่วไปเราก็จะมีรายได้แค่วันเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเองและจันทร์ถึงศุกร์ที่เราว่างล่ะเราจะทำอะไรอยากจะหารายได้เสริมอยุธยาตอนนั้นยังไม่มีขนมปังปิ้งแบบนี้เลยเริ่มแรกเลยไปลองขายอยู่โรงเรียนสอนพิเศษก่อนหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่หน้าโรงพยาบาลเพราะตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะตอนนั้นหนูเลิกเรียนประมาณ4 โมงเนาะมีเวลาทำไส้ขนมปังประมาณ2 ชั่วโมงทำให้ต้องมาขายประมาณ6 โมงเลิกขาย3 ทุ่มขาย3 ชั่วโมงค่ะลูกค้าก็มีการบอกต่อกันคนเต็มเลยเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่ว่าเราขายในระยะเวลาที่จำกัด3 ชั่วโมงทำให้ทุกคนอยากจะลองชิมก็เกิดการมาต่อแถวเอาคิวกันขายดีสุดได้วันละ10,000โอ้โหดังนั้นดีใจมากจับเงินหมื่นในเวลา3 ชั่วโมง ขนมปังของหนูนะกัดไปเนี่ยจะมีเสียงกรุบออกมาเลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นเนยถังทองเป็นเนยนิวซีแลนด์เนยนำเข้าตัวนี้ไม่อ้วนด้วยไส้ของที่ร้านนะคะจะทำไม่หวานมากมีทั้งหมด14 ไส้จะแนะนำเวลาลูกค้ามานะคะก็จะมีไส้ชาไทยค่ะฮอกไกโดไส้โกโก้แล้วก็น้ำสลัดไก่หยองค่ะราคานะคะถ้าเป็นพวก basic เนาะเนยนมเนยน้ำตาลแยมสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยก็ราคา20 บาทส่วนไส้อื่นๆที่เราทำเองเนาะเป็นไส้ homemade อะค่ะก็ราคา25 บาทค่ะที่เขาเดินซื้อโรตีอย่างเงี้ยแล้วเขาหาร้านหนูไม่เจอแต่เขาตามกลิ่นเนยมากลิ่นตอนปิ้งขนมปังอะเขาบอกอย่างนั้นเลยจริงๆหนูไม่ได้โกหกก็เรียกว่า สำหรับเซตใหญ่ก็จะได้ทั้งหมดนี้เลยเคาน์เตอร์พับเก็บได้และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะแถมสูตรเครื่องดื่มด้วยเครื่องดื่มมอคค่าพอตตัวนี้ค่ะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมขายขนมปังแล้วก็เครื่องดื่มควบคู่ด้วยเรียกว่าซื้อ1ได้ถึง2เลยแล้วราคาแฟรนไชส์ของเราเป็นราคาที่จับต้องได้คือสามารถซื้อได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ราคาครบจบคือพร้อมเปิดขายในวันถัดไปได้เลยระยะเวลา1 ปีนะคะที่เริ่มขายมาเนี่ยในหลายๆคอมเมนต์ที่เข้าไปดูตามเพจนะเขาก็จะบอกว่าขายเพราะการแต่งตัวเพราะหน้าตาหรือเปล่าเป็นพริตตี้มายืนขายขนมปังเดี๋ยวก็ขายไม่ได้เดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็เลิกตอนนี้นะคะพิสูจน์ให้เขาได้เห็นแล้วเนาะร้านป่านเปิดมา1 ปีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำตลอดต่อให้สวยแค่ไหนอะทำไม่อร่อยอะเขาก็กินแค่ครั้งเดียวเขาก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำอีกตอนนี้ร้านของเราอะได้ย้ายมาขายอยู่ด้านข้างโรงพยาบาลอยุธยาแล้วหลายๆท่านก็ยังไม่รู้ก็จะเปิดเที่ยงถึง2 ทุ่มนะคะตอนนี้ก็จะหยุดทุกวันอังคารค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ผ่านมาแถวอยุธยานะคะนอกจากโรตีสายไหมก็ยังมีร้านขนมปังนะคะฝากแวะมาลองชิมกันได้เลยนะคะ